พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า แง่มุมที่สำคัญในมัทธิวบทที่ ห้าถึงเจ็ด สัปดาห์ที่หนึ่ง ความสุขเป็นของผู้ที่ยากจนในวิญญาณและผู้ที่มีใจบริสุทธิ์หมดจด เพื่อเราจะอยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ของพระคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์ใหม่ของเรา และเพื่อเราจะได้เห็นพระเจ้ามาสำแดงพระองค์ในชีวิตของพระองค์ และเป็นตัวแทนของพระองค์ด้วยอำนาจของพระองค์ วันอังคาร อาราบิกสี่ ความก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณทั้งสิ้นล้วนขึ้นอยู่กับความหิวกระหายของมนุษย์ วงเล็บหนึ่ง เราควรกลัวความพอใจในตัวเอง ความอิ่มใจในตัวเอง และความอิ่มใจต่อสิ่งต่างๆในอดีต วงเล็บสอง การหยุดชะงักในด้านฝ่ายวิญญาณเป็นผลมาจากการเมินเฉยต่อความขาดตกบกพร่องฝ่ายวิญญาณของตน ความล้มเหลวและเสื่อมโทรมทุกอย่างล้วนเป็นผลมาจากความพอใจในตนเอง วงเล็บสาม ชัยชนะในอดีตย่อมไม่อาจเป็นกำลังในปัจจุบันของเราได้ กอไก่ เราไม่อาจมุ่งหน้าต่อไปได้หากปราศจากการรู้จักใหม่ๆที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และนิมิตใหม่ที่มีต่อพระองค์ ขอไข่ เมื่อใดที่เราพบว่าเรากำลังร่ำร้องว่าฉันทำไม่ได้ เราก็เริ่มก้าวหน้าแล้ว จากนั้นพระเจ้าก็สามารถสร้างความปรารถนาที่มีต่อพระองค์ให้เกิดขึ้นภายในเราได้โดยง่าย คอควาย เราควรจำไว้ว่าพระเจ้าทรงให้เราประสบกับความลำบาก เพื่อจะขุดลงไปในเราให้ลึกขึ้น เพื่อพระองค์จะเติมเต็มเราด้วยตัวของพระองค์เองได้มากขึ้น วงเล็บสี่ เมื่อใดที่เราว่างเปล่า องค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะเติมเราให้เต็ม ความก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นเรื่องของการถูกทำให้ว่างเปล่าอย่างต่อเนื่อง และถูกเติมให้เต็มอย่างต่อเนื่อง อาราบิกห้า เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่าผู้ใดมิได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเหมือนอย่างเด็กเล็กๆ ผู้นั้นจะเข้าไปไม่ได้เลย วงเล็บหนึ่ง เด็กเล็กๆที่ไม่ได้ถูกเติมเต็มหรือครอบงำด้วยทัศนะเก่าๆนั้น สามารถต้อนรับแนวคิดใหม่ได้ง่าย วงเล็บสอง มนุษย์ทั้งหลายจำเป็นต้องเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ และต้อนรับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นสิ่งใหม่ ด้วยใจที่ไม่ถูกครอบงำ วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า ลูกาบทที่หนึ่งข้อห้าสิบสาม พระองค์ทรงโปรดให้ผู้หิวโหย อิ่มด้วยสิ่งดี และทรงทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่า ฟิลิปปอยบทที่สามข้อสิบสาม พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าตัวข้าพเจ้าเองฉวยไว้ได้แล้ว แต่มีอย่างเดียวคือว่าข้าพเจ้าได้ลืมทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง และโน้มตัวไปหาสิ่งเหล่านั้นที่อยู่เบื้องหน้า ลูกาบทที่หนึ่งข้อห้าสิบสามแสดงให้เราเห็นว่าพระคุณของพระเจ้าถูกสงวนไว้สำหรับคนประเภทเดียวเท่านั้น คือผู้ที่หิวกระหาย หากผู้ใดมาร่วมประชุมเพียงเพื่อสังเกตการหรือฟังเท่านั้น เขาจะไม่เห็นสิ่งใด หรือไม่ได้ยินสิ่งใดเลย ถ้าสิ่งที่บุคคลหนึ่งต้องการมีเพียงแค่ความรู้ในพระคัมภีร์ ปัญหาฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงของเขาจะไม่ถูกแก้ไข มีเพียงผู้ที่ภายในมีความต้องการอย่างเอาเป็นเอาตาย และผู้ที่ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องพบกับพระเจ้าเท่านั้น จึงจะได้รับพระพรของพระองค์ เราต้องตระหนักว่าความก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณขึ้นอยู่กับความหิวกระหายของเรา ผู้ที่หิวและกระหายนั้นจะได้รับการเติมเต็ม พวกเขาเป็นผู้ที่ได้รับพระพร เลือกอ่านข่าวสาร ทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ในสภาวะแวดล้อมของเรานั้น มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะสร้างความต้องการในเรา และทำให้เราตระหนักว่าเราไม่สามารถมีชัยชนะได้ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา เราต้องตระหนักว่าพระเจ้าไม่ทรงต้องการให้เรามีมานาของเมื่อวาน ทุกครั้งที่มีความยากลำบากใหม่เกิดขึ้น ความต้องการใหม่ที่เราไม่เคยตระหนักมาก่อน ก็จะเกิดขึ้นด้วย เราไม่อาจมุ่งหน้าต่อไปได้ หากปราศจากการรู้จักใหม่ๆที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และนิมิตใหม่ที่มีต่อพระองค์ เมื่อใดที่พระองค์นำเรามาถึงจุดสิ้นสุด และเมื่อใดที่เราพบว่าเรากำลังร่ำร้องว่าฉันทำไม่ได้ เราก็เริ่มก้าวหน้าแล้ว จากนั้นพระเจ้าก็สามารถสร้างความปรารถนาที่มีต่อพระองค์ให้เกิดขึ้นภายในเราได้โดยง่าย ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทุกสิ่งที่เรามีนั้นเป็นผลมาจากการกระทำการของพระองค์ กระทั่งใจที่แสวงหาพระองค์ก็ยังมาจากพระองค์ด้วย แต่ก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราต้องตระหนักถึงความอ่อนแอและความไม่สามารถของเราเอง รวมทั้งสิ่งที่เป็นอุปสรรคและความเย่อหยิ่งในเนื้อหนัง ถ้าเรายืนกรานที่จะพึ่งพาตัวเอง คิดว่าตนเองมั่งคั่งแล้ว และไม่ลืมชัยชนะของเราที่เมืองยะริโฮ พระเจ้าก็ไม่มีหนทางที่จะประทานใจที่แสวงหาพระองค์แก่เราได้ แม้พระองค์ประสงค์ที่จะทำเช่นนั้นก็ตาม หากเราไม่สามารถลืมชัยชนะของเราในอดีต เราจะไม่มีวันก้าวหน้าได้เลย ชัยชนะในอดีตไม่สามารถเป็นกำลังของเราในปัจจุบันได้ เราควรจำไว้ว่า พระเจ้าทรงให้เราประสบกับความลำบาก เพื่อจะขุดลงไปในเราให้ลึกขึ้น เพื่อพระองค์จะเติมเต็มเราด้วยตัวของพระองค์เองได้มากขึ้น สองพงศาวดารกษัตริย์บทที่สี่แสดงให้เราเห็นถึงหลักการฝ่ายวิญญาณที่สำคัญประการหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นและบุตรของนางมีอะไรบ้าง พวกเขามีเพียงน้ำมันขวดหนึ่งเท่านั้น น้ำมันขวดเดียวนั้นเองที่ต่อมาได้ถูกเทลงไปในภาชนะเปล่าหลายใบ น้ำมันเพียงเล็กน้อยที่นางมีในตอนแรกนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในพระคัมภีร์น้ำมันเป็นตัวแทนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำการเฉพาะในผู้ที่มีพระวิญญาณนั้นอาศัยอยู่ภายในแล้วเท่านั้น ปัญหาของหญิงม่ายคนนั้นก็คือ นางมีภาชนะน้อยเกินไป อลิซาจึงบอกนางว่าจงออกไปนอกบ้าน ขอยืมภาชนะเปล่าจากเพื่อนบ้านทุกคน อย่ายืมมาน้อย แล้วจงเข้าบ้าน ปิดประตูขังตัวเองและบุตรชายไว้ แล้วเทน้ำมันใส่ภาชนะเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อแต่ละใบเต็มแล้วก็ตั้งไว้ต่างหาก แล้วหญิงคนนั้นทำอย่างไร นางก็ไปจากอาลิซาและปิดประตูขังตัวเองกับบุตรชายของนางไว้ บุตรส่งภาชนะให้นาง และนางก็เทน้ำมัน เมื่อภาชนะเต็มหมดแล้ว นางจึงบอกบุตรว่า เอาภาชนะอีกใบหนึ่งมาให้แม่ แต่เขาตอบนางว่า ไม่มีภาชนะแล้ว และน้ำมันก็หยุดไหล นางต้องไปไปยืม นางต้องไปยืมภาชนะเปล่า กรณีนี้กล่าวถึงความจำเป็นที่ภายในเราต้องมีที่ว่างสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ นางต้องอย่ายืมมาน้อย กรณีนี้หมายความว่ายิ่งมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น ภายในเราไม่ควรมีห้องว่างเพียงห้องเดียว แต่ควรมีห้องว่างมากมาย ยิ่งมีพื้นที่ว่างมากเท่าไหร่ ก็จะมีความบริบูรณ์มากเท่านั้น นี่คือหลักการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแสดงแก่เรา คือความก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณ เป็นเรื่องของการเทตัวเองให้ว่างเปล่าอย่างต่อเนื่อง และการถูกเติมเต็มอย่างต่อเนื่อง การกระทำการของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่การเทให้ว่างเปล่าเพียงครั้งเดียวก็จะเต็มตลอดไป แต่เป็นการเทให้ว่างเปล่าอยู่เสมอ และเต็มอยู่เสมอ ดังนั้นอย่าคิดว่าเมื่อเราเคยเทตัวเองให้ว่างเปล่าครั้งหนึ่งแล้ว เราจะไม่จำเป็นต้องเทตัวเองให้ว่างเปล่าอีกต่อไป การงานของกางเขนที่อยู่ภายในเรานั้น เป็นสิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น และลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ